สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ เสือก็ได้กาแฟถ้วยหนึ่งคือเก่าล่ะก่อนสิเริ่มวิดีโอ ขาดกาแฟบ่ได้จ้า สามีเสือก็อยู่นี่แหละเพื่อนๆ Schatz, lass mal da, ich mach, ich, ich räume das auf.
Ja.
เสือบ่ต้องการให้เพิ่นเข้าวิดีโอจ้าเดี๋ยวเสือจะเก็บเอง ตอนนี้เสือก็ได้อยู่อีกมุมหนึ่งของบ้านเสือเนาะเพื่อนๆ เสือก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่าเสือเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ เสือเปลี่ยน เอ่อเขาเอิ้นอิหยังเปลี่ยนของตกแต่งบ้านนิดหน่อยจ้า เพราะว่าเสือยับตู้ออกมาจากในครัวเนาะชิ้นหนึ่งแล้วเอามาไว้นี่เพื่อนๆเนี่ยเห็นบ่จ้า เสือซื้อตู้เย็นมาเนาะซื้อตู้เย็นใหม่อันนึงแต่ว่าบ่ทันได้มาส่งดอกจ้า วันพฤหัสเขาจั่งสิมาส่ง เสือก็เลยต้องเตรียมพื้นที่ไว้ แล้วก็ต้องเบิ่งของนำจ้าว่าอันใดสิเอาออกเพราะว่าของตกแต่งบ้านเสือมันหลายเนาะ เสือได้มาตรวจตราเบิ่งว่าอันใดสมควรสิเอาไว้หรือว่าอันใดสมควรสิเอาออก เห็นบ่เพื่อนๆ เสือมาลองกล้องฟังทางนี้กันนะเพื่อนๆ อ่ะแดดออกจ้าเป็นเงาอีกแล้ว เป็นไดฟังทางนี้ เบิ่งทีวีเครื่องนี้เพื่อนๆบ่เปิดจักเที่ยจ้าโดนแล้ว เปิดตั้งแต่ช่วงเอามาใหม่ๆพู้นล่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็บ่มีไผเบิ่งล่ะ ตั้งโชว์ไว้ไปจั่งซั้นล่ะเพื่อนๆ เป็นไดเป็นตาเบิ่งบ่ฟังทางนี้โอ้เสือบ่มักแสงแดดสิสิเฮ็ดวิธีใด ต้องระวังนำบ่อยากให้มันถูกลูกชายว่าลูกชายนอนอยู่ข้างๆเพื่อนๆนอนอยู่โซฟานี่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเสือเพื่อนๆ การที่ได้ทำความสะอาดบ้านหรือว่าตกแต่งบ้าน คนแต่ละคนเนาะหาความสุขให้กับของบ่คือกันเนาะมักไผมักมันเนาะ เสือก็ทำความสะอาดแล้วล่ะจ้ะก่อนที่สิเฮ็ดวิดีโอเนาะ อันนี้ก็บักนัดเพื่อนๆ บักนัดสองหน่วยนี่เสือฮักฮัก แมวสองตัวจ้ะ <laughs> ของกระจุกกระจิกเสือหลายหลายเพื่อนๆ เวลาเสือซื้อสามีบ่จมดอก แต่ว่าสามีเสือสิมาจมให้ช่วงเอาของไปถิ่ม <laughs> หรือว่าไปให้ผู้อื่นใช้ เพิ่นค้านเพิ่นค้านเฮ็ดนำเสือเพิ่นว่า <laughs> เสิร์ชโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆสามีเสิร์ชเว้านำเสิร์ชบ่ได้เว้าหลายบ่ได้เสิร์ชด่าคืน <laughs> จ้ะโอ้ยเนาะนี่ล่ะจ้าความสุขของเสิร์ชเนาะนิดๆหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆซื้อมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดอันใดบ่ใช้ก็ต้องเอาออกจ้ะอันนี้สายไฟเสิร์ชบ่ทันละเอาเอามาเก็บให้มันดีๆให้มันเรียบร้อยกว่านี้เพราะว่าเสิร์ชเพิ่งสิย้ายตู้นะเพื่อนๆเนาะก็เลยบ่ทันได้เรียบร้อยจ้ะบุกผ่อนเสียงลงหน่อยลูกไม่อัดวิดีโอลูกละผ่อนเสียงลงอีกนิดนึงลูกมาลาบอกนัดเพื่อนๆเอ๊ะมาลาบอกนัดเหรอวะมาไอ้ซับบักนัดแต่มันสิเน่าก่อนคันบ่เน่านี่บ่ยอมปาดกินเด้ไอ้เสิร์ช <laughs> คันใกล้สิเน่าคันเห็นมันใกล้สิเน่าแล้วจังจังสิมาปาดไว้ให้ให้ครอบครัวกินจักสิหวานบ่หวานดอกเพื่อนๆมาเบิ่งนำกัน ที่จริงมื้อวานนี่เสิร์ชว่าสิไอ้เอ้าวิดีโอนี่ก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่เพื่อนๆ <laughs> เสิร์ชเว้าบ่รู้เรื่องเสิร์ชเมื่อย <laughs> ปิดคลิปแล้วก็เปิดใหม่อยู่นี่ล่ะที่จริงมื้อมื้อวานในวันเสาร์เนาะที่จริงเสิร์ชนัดกับแม่ย่าเสิร์ชไว้เดะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาจ้ะแต่ว่าเสิร์ชขอเลื่อนเพิ่นเพราะว่าเสิร์ชมีเรื่องปวดหัวอยู่เพื่อนๆมีเรื่องต้องตัดสินใจหลายอย่างเนาะจ้ะเพราะว่าบริษัทเขาอยากให้เสิร์ชเฮ็ดไอ้ใบขับขี่จ้ะใบขับขี่รถรถอยู่ในบริษัทนั่นล่ะเพื่อนๆรถทำงานเขาเอิ้นภาษาเยอรมันเขาสิเอิ้น Stapler เนาะแต่ว่าภาษาไทยสิบ่รู้จักดอกเพื่อนๆมันเป็นแบบว่าเราขึ้นไปขับแล้วเราสามารถเอ่อยกอันนั้นมันขึ้นไหมเพื่อนๆเราไปเอาไปเอาของที่มันอยู่ข้างบนลงมาได้ไหมเพื่อนๆเขาเอิ้นอิหยังภาษาไทยอ่ะผู้ใดรู้เขียนมาบอกเสิร์ชแหน่เด้อจ้ะมื้อนั้นอาทิตย์ว่างหันเสิร์ชเฮ็ดงานอยู่ดีๆเนาะบอสเลยโทรเข้ามาจ้ะโทรเข้ามาว่าเพิ่นอยากให้เสิร์ชเฮ็ดใบขับขี่ใบขับขี่รถอันนี้ล่ะเสิร์ชก็เลยตอนแรกเสิร์ชก็บ่ว่าสิบ่เฮ็ดดอกเพื่อนๆเสิร์ชบอกเพิ่นแล้วว่าสิบ่เฮ็ดจ้ะเพิ่นก็เลยบอกกับเสิร์ชอีกทีหนึ่งว่าฉันอยากให้เธอเฮ็ดพะนะเพราะว่าบางทีเธออาจสิได้อยู่ผู้เดียวเฮ็ดงานผู้เดียวก็ได้คันเธอเป็นไว้มันก็สิดีกับตัวเธอเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เสือก็เลยว่าเอาเฮ็ดก็เฮ็ด จ้ะนั่นล่ะจ้ะเสือก็เลยสิได้เฮ็ดใบขับขี่รถอันนี้ล่ะ ก็เลยยุ่งหน่อยจักหน่อยบางทีก็จะต้องไปฝึกงานเพื่อนๆไปฝึกขับรถในช่วงเอเวลาเฮ็ดงาน เนาะ บางทีก็ไปฝึกหัดขับรถในช่วงเอหลังเลิกงานจ้ะเสือก็เลยบ่มีอารมณ์ที่สิเอมาเฮ็ดกับข้าวหรือว่ามาต้อนรับแม่ย่าจ้ะเสือก็เลยขอเลื่อนนัดเพิ่น เนาะ ที่จริงเสือว่ามันเป็นงานผู้ชายในงานขับรถไอ้ Stapler เสือบ่ค่อยเห็นผู้หญิงขับเดะ แต่ว่าในเมื่อบริษัทต้องการที่สิให้เสือเฮ็ดใบขับขี่ เสือก็ โอเคจ้ะเพราะว่า บอสจ่ายเนาะบริษัทจ่ายค่าค่าเฮ็ดใบขับขี่ให้ เสือก็เลยว่าเอามีคนจ่ายให้ฟรีๆไปหยังสิบ่เฮ็ดเนาะ เฮ็ดไว้ก็บ่เสียหายเนาะมันก็ดีกับตัวเราเนาะเพื่อนๆเนาะ เสือก็เลยนั่นล่ะจ้ะตัดสินใจบอกบอสว่าโอเคเฮ็ดก็เฮ็ด จ้ะ อีกเดือนกว่าๆเพื่อนๆก็สิฮอดมื้อไอ้มื้อสอบจ้ะ มื้อสอบใบขับขี่เนาะ เสือก็สิบ่เว้าโดนดอกเพื่อนๆไอ้เรื่องใบขับขี่ เสือก็สิพาเพื่อนๆไปเฮ็ดอันนั้นนำจ้าหลังจากที่เฮ็ดบักนัดเรียบร้อยแล้วก็สิไปจัด จัดเอ่อสถานที่ไว้เพราะว่าเสิร์ช ซื้อตู้เย็นไว้เครื่องหนึ่งเพื่อนๆแต่เขาสิมาส่งแล้วจ้ะอีกอีก สองสาม มื้อเพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมสถานที่ไว้เพื่อนๆเสือก็สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งนำจ้าว่าเสือเตรียม อิหยังไว้แหน่ นี่แหละเพื่อนๆเป็นพนักงานบรรจุบ่แม่นเรื่องง่ายๆ ความรับผิดชอบสูง บริษัทก็พยายามที่สิฝึกเราจ้ะให้เราเฮ็ดงานคนเดียวได้ เสือก็เป็นคนมักเฮ็ดงานคนเดียวเพื่อนๆ พาเลตเถอไม้ใหญ่ๆที่เขาเอาวางไว้ข้างล่างอะไม้ห้องไอ้ไม้ห้องของอะนะ เขาเอิ้นพาเลตเถอเนาะ เสือก็ต้องต้องยกผู้เดียวได้เด้เพื่อนๆยกเทิร์นขึ้นไปหกอันเจ็ดอันแปดอันจะบ่ฮอด สูงเพียงหัวพุ่นล่ะจ้ะเสือต้องยกคนเดียวเด้ยกขึ้นทีละอันทีละอันจ้ะเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย จ้ะเสือ เห็นเสือตัวน้อยๆแบบนี้เนี่ยเสือเฮ็ดได้เด้นะ เสือบ่เป็นคนอ่อนแอเด้เพื่อนๆเสือเป็นคนแบบว่าผู้หญิงแกร่งเด้ กินพิซซ่าจ้ะเพื่อนๆกินไปก็เบิ่งของกับของไปนำจ้ะตัดสินใจไปนำ พิซซ่าแบ่งกับลูกชายคนละครึ่ง วันนี้วันหยุดเพื่อนๆไปเฮ็ดงานจ้ะ เป็นวันจันทร์เนาะ